เราไปทางเรือไปทางเรือพี่นุ้ยรีบไปเดี๋ยวนี้กลับกลับกลับเดี๋ยวผมเตรียมเรือให้ มาจนเสด็จข้ามาพัก แน่ใจหนักต้องสำเร็จดังใจไหม เพราะความเจ็บเล็บเจนนี่ฟังไว้ และใจเบาออกมา ในทันทีว่าเรือกงามยามดีสีสูนมา ว่าเรือกงามยามดีสีสูนมันพาเป็นพองลงยันเลยกูเสกกันตั้งพอง สามเสื้อเรือไรใจขนอง นำพวกพองพลบานตันคุณพล ไฟเสื้อขนองว่ากลัวไม่รอจ้า จับปืนพระเตรียมพร้อมแล้วคงจะได้พ้นเย้ย ในความพยองขนองนาย ไม่กลัวตายพร้อมจะก้าวไปรานโรน เป็นยามโปรตอนนี้กฤษณา ได้จังว่ารีบร้อนไม่พ่ายพอ วางแผนเสร็จสับตามขั้นตอนและบุกเข้ารานโรนระดมยิง อว่าวิ่งกันพลวัน ท่านที่เคารพครับ ตอนนี้ เสือกฤษณะและเสือขนอง ได้เริ่มแผนการที่จะปล้นบ้านของขุนพลจตุวรุณ โดยที่เสือเดชได้สั่งการในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการทรัพย์สมบัติอะไรหรอก แต่ต้องการที่จะหักหน้าขุนพลจตุวรุณเพราะด้วยความแค้น ผมคิดว่าตอนนี้ท่านจะคงจะเดากันได้ง่ายแล้วครับ ว่าขุนพลเดชสุริยะกับเสือเดชจะมีอะไรเกี่ยวข้องกัน โดยเสือกฤษณะ เสือนุ้ยเสือเท่ง เดินทางมาปล้นครั้งนี้ด้วยทางเรือ และกลุ่มที่มาถึงก่อนนั่นก็คือกฤษณะ เอ๊ะ นี่เรามาถึงก่อนเลยเด้ พี่กฤษณะเอ้ยพี่ขนองยังไม่มาถึงที ก็ดีเลย มาเร็วพี่นุ้ยพี่เท่ง เรามาถึงก่อนพี่ขนอง ตอนนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเราแล้วแหละ ด้วยวิชาอาคมที่เสือกฤษณะได้ร่ำเรียนมาจากเสือเดช การปล้นในครั้งนี้เสือกฤษณะไม่ได้ต้องการที่ให้เลือดตกยางออกไม่ต้องการที่จะเกิดการต่อสู้ เขาก็เลยร่ายเวทมนต์เพื่อให้ทุกคนในบ้านหลับกันให้หมด โอมนะโมพุทธายะ ทุกคนในบ้านจงหลับ เรียบร้อยแล้วพี่นุ้ยพี่เต้ง คนในบ้านหลับกันหมดแล้วเราเริ่มปล้นกันเลย ไอเสือบุก ใครมีสมบัติอะไรเอาไปให้หมด เสือปล้นแล้ว ไอเสือบุกแล้วไอเสือบุกแล้ว ไอเสือบุกแล้วไอเสือบุกแล้ว เก็บแม่ไม่แทง แล้วน้องกฤษณาอุตส่าห์เสกมนต์ให้คนรับเป็ดแล้วมึงยิงทำพ่อมึงเออ ไอเสือบุกแล้วไอเสือบุกแล้ว ไอเสือบุกแล้ว พี่เท่งบ้าแล้วพี่เท่ง เก็บปืน ไปได้ก่อนนะวะเก็บปืนคนหลับกันหมดแล้วยิงกันทำบ้าเลยเดี๋ยวคนก็แตกตื่นกันหมด ไม่หวัดให้ส้มแท็กซี่โจรเก็บปืนเก็บปืนอย่าเที่ยวเล่นไปไปรีบรีบกฤษณะได้สำรวจบริเวณหมู่บ้านหมดทุกซอกทุกมุม เพื่อจะดูว่าสิ่งของมีค่าอะไรที่ควรจะเอาไปบ้าง จนกระทั่งเขาได้ไปเปิดประตูห้องห้องหนึ่ง ฮะ นี่น้องสาวคนนั้นนี่ที่เราช่วยไว้วันนั้น นี่ถ้าพี่ขนงมาแล้วเจอเธอ เธอคงจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ดูแล้วสิ เธอก็น่าจะเป็นลูกสาวของคุณพลจตุวรุณ เอ๊ะฉันคิดออกแล้ว สิ่งของที่มีค่าที่สุดในบ้านนี้คืออะไร <laughs> เอาเถอะอย่างน้อยฉันจะต้องช่วยเธอ เพราะถ้าเธอยังอยู่อย่างนี้พี่ขนงมาเห็นแล้วจะต้องเธอไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน พี่นุ้ยพี่เท่งเตรียมตัวกลับผมได้ของมีค่าแล้ว ฮะแล้วนั้นน้องพาใครมากันนี่เอาเถอะพี่นุ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันเรารีบกลับกันก่อน แล้วไม่เอาได้เพิ่มเราได้ของมีค่าที่สุดแล้วรีบไปพี่นุ้ย เฮ้ย ใครมีอะไรรีบเอามาให้เสือเท่ง ไม่งั้นแล้วเราจะยิงถล่มไปทั้งบ้าน หากระวังเนื้อรักษารักเนื้อรักตัวก็รีบ เอาสมบัติไม่เสือเท่งเสือเพ่งบุกแล้ว เย็ดแม่ม กลับไปเตงกลับผลักยิงอยู่เลย เสือกฤษณะเสือนุ้ยเสือเท่งไม่ได้ของที่มีค่า ก็รีบกลับกันไปในทันที เสือขนอง เมื่อมาถึงที่บ้านของคุณพลจตุวรุณ ไอ้เสือกฤษนี่ร่องรอยแสดงว่ามีคนมาบ้านนี้แล้ว ไอ้กฤษณะมันโง่ชิบหาย ดูสิมันไม่ใช่ได้เอาอะไรไปเลย สมบัติยังเหลือเยอะแยะ เอาละโชคดีของเราแล้ว ผู้ชนะในครั้งนี้ต้องเป็นกูอย่างแน่นอนพวกเรา สมบัติมีเท่าไหร่ขนไปหมด โอ้ว่าเมื่อได้ของล้ำค่าและโจราเดินทางกลับ เมื่อได้ของล้ำค่าและโจราเดินทางกลับต่างหัวเราะกับขันสนุกใหญ่ รีบเดินทางใหญ่ชานี้อยู่ใหญ่รีบขึ้นไปรายงานพ่อว่าได้ของสำคัญ ว่าได้ของสำคัญ ท่านที่เคารพครับกฤษณะได้ไปยังบ้านของคุณพลจตุวรนถึงก่อนเสือขนอง และสิ่งที่เสือกฤษณะได้นำพามานั่นก็คือคุณหนูพราวเนตร ก็อย่างว่าแหละครับท่านที่รัก ด้วยความเฉลียวฉลาดของเสือกฤษณะ เขารู้ดีว่าของที่มีค่าที่สุดของขุนพลจตุวรุณคืออะไร ลูกก็คือดวงใจของพ่อของแม่ยิ่งเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย ก็ย่อมจะมีค่าที่สุดกฤษณะหนูนุ้ยเท่งตอนนี้ก็รีบเดินทาง นำตัวพราวเนตรมายังชุมโจร เอ๊ะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเราอยู่ตรงนี้ โห แล้วตอนนี้ใครพาเรามาที่ไหนเนี่ย อ้าว แกจับฉันไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเธออย่าพูดอะไรมาก อย่ากระดุกกระดิกถ้าเธอยังอยากจะปลอดภัยแกจะพาฉันไปไหนเดี๋ยวเธอก็รู้มานี่ เสือขนองก็มาด้วยความสุข ความดีใจ ว่าตัวเองจะได้ของมามากที่สุดและจะต้องชนะกฤษณะในครั้งนี้เพราะที่ผ่านมาเขาแพ้กฤษณะมาตลอด รีบหน่อยพวกมึง รีบขน เอาไปพ่อตอนเช้านี้ <laughs> แล้วจะได้รู้ไอ้กฤษณะครั้งก่อนมึงชนะกูแต่ครั้งนี้มึงแพ้กูแล้ว <laughs> กูไม่ผิดหวังในตัวพวกมึงจริงๆดูสิขนของกันมาตั้งเยอะแยะมากมาย ไอ้จตุวรุณครั้งนี้มึงจะต้องเสียหน้าอย่างแน่นอน หวัดดีครับพ่อ ได้ของมาเรียบร้อยได้ของมาเรียบร้อยครับพ่อ แล้วนั่นที่มึงกำลังขนมานั่นของใครของผมหมดเลยพ่อฮะของมึงหมดเลยนะนี่ของผมหมดเลยโอ้มึงเก่งมากไอ้ขนอง หวัดดีครับพ่อ ไหนกฤษณะ ของที่มึงได้มาเนี่ยได้มากี่อย่างทำไมไม่เห็นอะไรติดไม้ติดมือมาเลย ได้มาอย่างเดียวครับพ่อฮะ มึงได้มาอย่างเดียวนี่ได้มาอย่างเดียวพ่อบ้าที่สุดกูผิดหวังในเจอมึงจริงๆครั้งนี้ ได้มาสิ่งเดียวเท่านั้นครับพ่อโถ่เอ้ยไอ้กฤษณะ โอ้ว่าไปเสด็จแล้วก็ไม่นั้นลูกสอง โอ้ยไปซะได้แล้วก็ไม่เน้นลูกสอง ทางขนองกฤษณาและกูว่ามันมาตาน ทำสำเร็จรูปพอได้จัดการ ที่ทำงานครั้งนี้ว่ากูแสนจะดีใจว่าไม่ได้ไรมามั่งให้มึงวางกันตรงหน้า ได้อะไรกันมามั่งเนี่ยเยอะแยะเลยพ่อ <laughs> พวกมึงนี่สมกับเป็นลูกกูจริงๆ กูให้มึงทำงานในครั้งนี้กูไม่ผิดหวัง ไหนใครได้อะไรมาบ้างวางกันตรงหน้า ฮะ คงจะวางไม่ผดนะพ่อ พ่อเห็นหรือเปล่าข้างล่างเนี่ย ทำไมล่ะ นั่นแหละของผมหมดเลยของมึงหมดเลยเหรอเนี่ยของผมหมดเลยครับพ่อ <laughs> เก่งจริงๆขนองเก่งจริงๆกูไม่ผิดหวังเลย และของมึงเลยกฤษณะ ผมได้มาอย่างเดียวครับพ่อ มึงได้มาอย่างเดียวได้มาอย่างเดียวครับพ่อ กฤษณะกูมึงไม่เคยทำให้กูผิดหวัง ทุกครั้งที่มึงไปปล้นมึงจะต้องนำชัยชนะ นำแต่ความชื่นบานความสุขให้กับกู แต่ครั้งนี้นี่มึงไม่ได้อะไรมามึงได้มาอย่างเดียวได้มาอย่างเดียวครับพ่ออะไรเนี่ย มึงได้มาอย่างเดียวเดี๋ยวมึงก็แพ้ขนมมึงได้อะไรมาเดี๋ยวพ่อรอสักแป๊บครับเดี๋ยวผมเอามาให้ กระจอกจริงๆเนี่ย พ่ออุตส่าห์ให้ไปปล้นมึงได้มาอย่างเดียวกระจอกจริง จะพาฉันไปไหนนี่มาทางนี้ก่อนอยู่ใจเย็นๆแกจะพาฉันไปไหนมาทางนี้ใจเย็นๆอย่าพูดอะไรมากฉันไม่ไปมา อะไรนี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอาแล้วมึงพาใครมาเนี่ยกฤษณะ มึงพาใครมาเนี่ย คนนี้แหละพ่อใคร คนนี้ก็คือคุณหนูพราวเนตร ลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณพลจตุวรุณวะ นี่มึงลักพาตัวคุณหนูพราวเนตรลูกสาวของไอ้คุณพลจตุวรุณมาครับพ่อ <laughs> มันฉลาดจริงๆคุณหนูพราวเนตรลูกสาวเพียงคนเดียวของคุณพลจตุวรุณ <laughs> แก้วตาดวงใจของมัน เอาเถอะ มึงฉลาดมาก มึงได้ของมาสิ่งเดียวแต่เป็นของที่มีค่าที่สุด วันนี้มึงเป็นผู้ชนะไอ้กฤษณะ กูยินดีกับมึงด้วยครั้งต่อไปกูจะให้มึงเป็นผู้นำการปล้น อะไรพ่อ อะไรอ่ะ ก็ไอ้กฤษณะเป็นผู้ชนะ แล้วมันได้มาอย่างเดียวแล้วผมได้มาตั้งเยอะแยะ มึงได้มาเยอะแยะแต่ก็ไม่ชนะไอ้กฤษณะไอ้กฤษณะได้ มันได้มาอย่างเดียวแต่มันมีค่าที่สุดปะโถไอ้กูแพ้มึงนี่แล้ว อะไรนี่เราจับฉันมาทำไมเนี่ย โถแกฉันก็คิดว่าแกนี่เป็นคนดี ที่มาช่วยฉันวันนั้นคิดว่าเสือกฤษณะคงเป็นโจรที่มีคุณธรรม แต่มึงก็เป็นโจรกระจอกทั่วไปนั่นแหละหยุดก่อนสิ ใจเย็นๆ และพ่อจะให้ผมทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้เอาอย่างงี้กฤษณะ ไหนๆมึงเป็นคนจับมาได้สมบัตินี้กูมอบให้มึง และสมบัติที่ขนองเอามาได้กูมอบให้มึงเพราะมึงเป็นผู้ชนะ และจะทำยังไงผู้หญิงคนนี้กูให้เป็นเมียมึงเลย กูให้เป็นเมียมึงและมึงก็ทำยังไงก็ได้มันท้องให้เร็วที่สุด เมื่อมันท้องแล้วคลอดลูกออกมากูจะส่งลูกของมันไปพ่อของมัน กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าไอ้ขุนพลจตุวรุณจะทำหน้ายังไงเมื่อรู้ว่าลูกสาวมันท้องกับโจร <laughs> กูสะใจเว้ยเอาเถอะนะ ต่อจากนี้หน้าที่ของมึงทำให้มันท้องเร็วที่สุดครับพ่อได้เลย พะโถเอ้ยทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย ฉันคิดว่ามันเป็นคนดีคิดว่าเป็นโจรที่ดี แต่มันก็เป็นโจรกระจอก โจรทั่วไปนี่แหละมันไม่ต่างอะไรกันเลย ยิ้มหีแม่มึงสิ กูมีความสุขมั่งก็ไม่ได้ ไม่ยิงลาวมึงไงเต็ง ไม่ยิงลาวลูกปืนเม็ดแล้ว กี่นัดก็ เตรียมไว้ส่งศพ มันยิงเม็ดแล้วเม็ดแล้ว หยัดแมมปืนโอ้ไปมันยิงได้เรียไรตามทางเม็ด โอ้ยิงมั่งอะกูโจรไม่ยิงไอ้เพื่อนกราดเลย ไอ้เสื้อเถงอันนี้เสื้อเถง โอ้ยเสื้อเถงเออเสื้อเถง สั้นเลยกูชื่อกูสั้นจริงอะ เติบแค่ใดของกู นั่นนะเออกูไม่ธรรมดา วันก่อนกูไปวัดเคยกับนางโอ้นางโอ้อย่างแพ้กูวะ โธ่ชีวิตฉันทำไมต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วต้องตกเป็นเมียของโจร นี่เราคุณหนูพราวเนตร ลูกของคุณพลจตุวรุณ จะต้องเป็นเมียโจรหรือนี่โธ่ พ่อค่ะแม่ค่ะ ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วใครจะมาช่วยฉันได้อะเนี่ยเวรกรรมอะไรฉันทำไว้โธ่ แต่เอาเถอะ ในเมื่อโชคชะตาของฉันมันเป็นแบบนี้แล้วยังไงฉันจะสู้ ฉันจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆฉันจะสู้ สู้เข้าไป อย่าได้ถอย มวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่โม่ปักเอาไกลสัตว์หัวแล้ว แม้มจะรองเลยเลยตา เคยอยู่กันเนี่ยมึงก็ปปช เคยไอ้กูมาคน กินข้าว